ดาราสาวชื่อดังถูกเคลียร์โยงเป็นมือที่ 3 ทำคู่รักสุดฮอตเลิกกัน ตกเป็นประเด็นดราม่าครั้งใหญ่สำหรับนุ่นสุทธิภาคงแนวดี ที่ถูกโยงเป็นมือที่ 3 ระหว่างนิกกี้ณฉัตรก้อยอรัชพร และเจอวิจารณ์หนักว่าเล่นเกินงามนิกกี้ไม่ให้เกียรติก้อย ล่าสุดสาวนุ่นได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อครั้งแรกแล้วค่ะ โดยบอกว่าเครียดเจอทัวร์ลง ดราม่านี้ขอ move on อยากทำงาน ไม่สามารถ control ความคิดใครได้ แรกๆก็งง ทัวร์ลง ไม่คิดอะไร จนที่บ้านโทรมา อาม่าโทรมา และจุดที่รับไม่ได้คือรู้สึกว่าออกมาพูดหน่อยแล้วกัน เพราะที่บ้านโทรมา ตนแคร์คนที่รักไม่อยากให้เขาเป็นห่วง รู้ข่าวก็เชียร์ให้พี่นิกกี้ไปง้อ เพราะเรารู้ว่าพี่เรารักคนนี้จริง เรารู้ตลอด พี่นิกกี้ก็มีมาขอโทษเราว่าขอโทษนะน้อง โดนทัวร์ลงเลย เราก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะผลงานที่เราออกไป เราไม่ได้คิดร้ายกับใคร คือเราไม่ได้มีเจตนาจะไปทิ่มแทงใคร เจตนาเราอยากให้คนดูมีความสุข ประเด็นเล่นถึงเนื้อถึงตัว ที่เล่นถึงเนื้อถึงตัว ก่อนเล่นตนถามนิกกี้แล้วว่าพี่ขอมาหรือยัง ลูกพี่เล่นได้นะ หมายถึงขอพี่ก้อยหรือยัง เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจ นอกจากนี้ตนเป็นคนที่ทำงานจริงจัง เวลาทำอะไรก็ทำสุด เป็นพี่น้องเลย หนูจะเรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอด การเล่นจริงหนูเป็นแต่กับพี่นิกกี้นะ คือตัวตนหนูปกติ ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตจริง ความสัมพันธ์กับพี่นิกกี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ ใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบจะรู้ว่าไม่มีอะไร เริ่มแรกนุ่นกับพี่นิกกี้ด้วยความที่สนิทกันมานานมากตั้งแต่อยู่ GMMTV มีผู้จัดการคนเดียวกัน รู้จักกันมา 7-8 ปีได้ เขาก็เชิญเราไปออก YouTube ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ที่ให้โอกาสช่วยผลักดันกัน ขอบคุณภาพนุ่นสุทธิภา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ